สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทดลองรถ จักรยานยนต์ Royal Alloy รุ่น หนึ่งเจ็ดห้า ซีซี ซึ่งรถนี้ผมก็ ใช้ขับไปทำงานนะครับ ระหว่างลำปางกับเชียงใหม่ ตอนนี้ผมจะทดสอบในการขับขึ้นเขานะครับ ดอยขุนตาลครับ ระยะทางประมาณ สองถึงสามกิโลนะครับ เรามาชมกันนะครับ ว่ามันขึ้นไปมันจะให้แรงม้าที่ดีหรือไม่ ไปชมนะครับ ดูนะครับ มาดูความเร็วกัน แล้วความเร็วประมาณสองร้อยแปด สองร้อย และ และเรื่องเกียร์ คลิปนี้ ผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วต่อไปเป็นคลิป ความเร็ว Top สิบ Ninja ครับ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ